กระบะแคปสูงเกียร์ออโต้หายากๆสภาพเดิมๆเครื่องนิ่งๆสภาพสวยๆนี่ครับน็อตไม่ขยับสภาพสวยเลยใครหาอยู่นะครับกระบะเดิมๆเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ตัวท็อปคันนี้นะครับ เรียกว่าสภาพด้านในนี่ใส่แม็กไลเนอร์มาให้พร้อมบรรทุกเลยนะครับมีกล้องหลังมีจอให้ครบ สวัสดีครับพบกับเป้อีกครั้งครับที่เพชรยนต์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ตัวท็อปครับรถเดิมสภาพสวยสีบรอนซ์เงินเดิมๆแบบนี้รถเป๊ะๆตัวท็อปๆเลยนะครับเป็นกระบะแคปสูงหายากครับรถของดีมีน้อยในตลาดนะสภาพสวยแบบนี้นะครับคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่านะครับได้ตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้รถเดิมนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะใครสนใจก็โทรได้เลยนะซื้อสดซื้อผ่อนทักมาได้ครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย แบบฟรีดาวน์นะครับคันนี้นะถ้ามีดาว สามหมื่น สี่หมื่น อยู่ แปดพันห้าร้อย บาทครับได้รถเดิมสภาพสวยนะก็บอกเลยนะครับว่าคันนี้งามจริงสีบรอนซ์นะเป็นสีที่แบบดูแลง่ายครับแล้วก็รถเนี่ยเป็นสีที่แบบมองแล้ววาวตานะครับเนี่ยสะอาดสะอาดแล้วดูสีครับในกล้องกับตัวรถจริงเหมือนกันเลยนะครับดูวาวดูเงาดูสวยนะบรรทุกได้เป็นตันนะครับเอาไปใช้งานทำมาค้าขายได้นะครับ ผมย้ำไปนะนี่คือตัว Z ตัวท็อปนะเปิดฝากระโปรงให้ดูเลยนะเครื่องเดิมนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะมีเทอร์โบให้หนึ่งลูกของแท้เดิมเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเดิมๆแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่แล้วเรียบร้อยเปลี่ยนมาให้ครบนะแผ่นเพจอยู่ครบพร้อมนะ เห็นไหม เครื่องเดิมเพจเดิมนะครับ ตรงนี้ตรงในเล่มทุกอย่างนะชอทูทั้งสี่เลขตรงหมดเลยนะครับ สภาพสวยนะคันนงคันหน้าครับไม่มีขยับนะคันหน้าเดิมนะ คันหน้าเดิมนะครับนี่สีสันผิวพรรณเดิม เดิม หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับคันนี้ไปบอกนะราคานะครับออกใหม่ก็แปดเก้าแสนเพราะค่าย ISUZU เนาะเป็นแบรนด์หลักอะ ราคาเขาสูงอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นพอเป็นมือสองนะเหลือแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เองนะครับ ถ้าป้ายแดงอาจจะไม่คุ้มซื้อมือสองคุ้มกว่าครับ ผมบอกเลยนะครับคุ้มกว่าเยอะนะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ครับเงินเดือน สองหมื่น ซื้อได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซื้อได้นะครับคันนี้เงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองหมื่น ซื้อได้อายุงานเกินหนึ่งปีซื้อได้ครับ สภาพสวยๆเลยนะรถเดิมๆนะ แม็กเดิมอัลลอยแท้นะครับตัวยางใหม่ๆนะตัวนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับดอกยางยังใหม่ยังหนานี่สภาพสวยนะซุ้มล้อป่องล้อดูเลยนะ ปีกนงปีกนกนะครับเดิมแท้สภาพสวยครับ กระจกมองข้างซ้ายขวานี่ก็ให้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวพร้อมสีสันผิวพรรณรอบคันอ่ะให้ดูรอบคันก่อนเนาะนี่ครับเดินดูรอบๆสวยจริงนะมีเคเบิลบอยหลังคาให้ครบแต่ถ้าลูกค้าต้องการให้ถอดออกก็บอกได้นะครับถอดให้ได้นะจะซื้อเงินสดเงินผ่อนก็ได้ครับ ไฟท้ายสวยๆสภาพงามๆนะครับนี่รถเดิมนะ เห็นไหมครับท้ายงามสภาพสวยนะ โอ้เจอแสงแดดแล้วแยงตานะครับไม่โฟกัสเลยกล้อง อ่านี่รอบคันคราวนี้ไปดูด้านใน นะกระจกก็เป็นของ ISUZU แท้เดิมนะครับเบาะด้านในนะงานดีพรีเมียมครับเบาะหนังแบบใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ต เห็นไหมครับเกียร์ออโต้จอแท้จอเดิมนะจอแท้จอเดิมนะครับคันนี้ได้รถเนี่ยแค่มือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียวนะ สภาพสวยรถประวัติศูนย์นะครับจากหน่วยงานนะอันนี้มาจาก ที ซี Car Solution นะที่รถพวกนี้ครับหน่วยงานก็คือรถที่เข้าแบบเช็คระยะตลอดนะครับ เข้าศูนย์ตลอดมีอะไรก็เข้าศูนย์อย่างเดียวนะ สภาพเดิมนะครับหัวนงหัวน็อตนี่เดิมๆนะ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ สภาพสวยแล้วก็ตัวบุงตัวเบาะนะ เบาะนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังเนาะตัวถังทุกอย่างยกดูได้ นะ เห็นไหมครับนี่ตัวถังเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมแท้ครับ ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับได้ในเรื่องของตัวเครื่องที่นิ่มนวลนะแล้วก็ ในเรื่องของออปชันให้มาถือว่าครบนะ ได้มาถือว่าครบเลยนะครับคันนี้ก็แกะให้ดูตัวเช็คให้ดูทุกจุดนะครับ กล้องหลังมีมาให้นะกล้องหลังมีครบเปิดแม็กไลเนอร์ดูนะครับ ตัวเนี้ยแม็กไลเนอร์เดิมแท้นะครับแม็กไลเนอร์มีมาให้ใส่มาแล้วพร้อมแล้วก็มี carrier boy หลังคาพร้อมเลยนะครับหน้าฝนเนี่ยบรรทุกของได้นะครับด้านหน้าไหนก็ช่างนะไม่โดนแดดไม่โดนฝนไม่โดนลมนะครับถือว่าดีเลยนะ แล้วก็โครงสร้างต่างเดิมๆนะครับ ก็ รถคันนี้ก็มี ถามว่า มีแบบฟรีดาวน์ไหมมีนะครับมีแบบซื้อสดไหมมีรถไม่มีเล่มอยู่แล้วนะครับส่วนช่วงล่างนะครับนี่ ช่วงล่างนะลูกหมากเดิมอันนี้ยังยางอะไรไม่มีนะ ลูกหมากเดิมนะครับโช้คแหนบทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ข้อดีจะสู่ช่วงล่างเขานิ่มนะช่วงล่างนิ่มนะครับ ก็ใช้งานถือว่าครบเครื่องนะ แล้วก็เฟรนช์ซีนะครับสีใหม่สภาพสวยนะ สีใหม่สภาพสวยนะครับนี่สีเดิมโรงงานนะ เดี๋ยวซ้ายดูนะครับ เสียงเครื่องเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแล้วออปชันมีอะไรบ้าง นะครับ เยอะนี่สตาร์ทเลย ชึ่งเดียวติดนะครับ ชึ่งเดียวติดนะ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ full option นะบุนุ่มแบบนี้จับกระชับมือนะครับนุ่มนะแล้วก็มีพวก cruise control ล็อกความเร็วขณะขับขี่ด้วยนะครับรับสายวางสายได้ขณะขับขี่เช่นกันแล้วก็จอนะครับจอสี่นิ้ว touch screen นะจอแท้จอเดิมนะครับ ถ้าเป็นตัว แซด พี มันจะเป็นจอเต็มนิ้วจอจอเต็มนี่เลยนะครับ full เลยนะ แต่ถ้าเป็นจอแบบนี้นี่คือจอตัว Z ธรรมดานะครับ รุ่นย่อยของเขาจะมีนะครับรุ่น L นะครับมีรุ่น แอล ดี เอ เนาะแล้วก็ตัว Z แล้วก็ แซด พี แล้วก็ตัว M นะ Air Analog นะครับ Air Analog นะ แล้วก็เข้าเกียร์ถอยได้นะ ปึ๊บจะมีกล้องหลังให้แบบนี้กล้องหลังมีให้ครบเลยนะครับ กล้องหลังครบเกียร์ออโต้นะครับมีโหมดควบคุมความเร็วลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับเบรกมือ manual แบบนี้ อ่า สภาพสวยเดิมนะครับมีจุดพวกชาร์จ ยู เอส บี ให้ครบเลยนะและรถคันนี้ไม่มีน้ำท่วมนะครับแป้นเบรกใหม่ๆนะ ไมล์แสนเดียวนะ เห็นไหมครับ แป้นเบรกใหม่นะครับนี่ พรมต่างๆใหม่กริปนะเดิมนะครับ มีปุ่มฮีเตอร์ทำความร้อนได้ traction control นะครับมีให้ด้วยนะระบบกันล้อฟรีนะครับขับขี่ปลอดภัย auto off ครบ นะ สภาพเดิมๆนะครับเอาไปฟังเสียงเครื่องกันเป็นยังไงนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะ นะครับเครื่องเดิมนะ เครื่องเดิมเครื่องนิ่งสภาพสวยๆนะครับ เครื่องเดิมเครื่องนิ่งนะ ISUZU หนึ่งจุดเก้า นะครับเดิมๆสวยๆนะ เฟซทุกอย่างเดิมๆงามๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ผมบอกเลยนะซื้อได้ครับ ดึงก้านของเหลวมาดูนะครับนี่สีดำเริ่มดำแล้วนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นะ ราคาดีครับสภาพสวยนะคันนี้ก็ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่แกล้มเดิมเดิมนะครับดูเลยหัวนงหัวน็อตเดิม นะสปอร์ตเป็นอาร์คเดิม นะครับ สี่แปดเก้า นะครับ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนทักมาโทรมาได้เลยนะครับทุกจังหวัดทุกอาชีพซื้อได้ออกได้นะออกไม่ยากนะครับสภาพเลยสวยแบบนี้ไปบอกเลยนะจัดเต็มฟรีเราได้ยอดจัดได้ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น เลยนะครับก็ออกรถศูนย์บาทได้นะครับใครประวัติดีประวัติใสออกได้หมดนะครับทุกจังหวัดทุกอาชีพด้วยอายุงานเกินหนึ่งปีนะครับ แต่ถ้าอายุงานไม่ถึงขอมีเครดิตนะ คันนี้ใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์เป้ด้านล่างขวามือได้เลยครับ กระบะแคปออโต้คันนี้ยังว่างอยู่นะครับมี warranty ศูนย์แถมให้หนึ่งปีสองกิโลด้วยนะครับเป็น warranty เครื่องเกียร์นะครับก็ บอกเลยว่าแถมไว้กันเหนียวนะครับถ้ามีปัญหาอะไรนะครับฉุกเฉินจริงก็ลูกค้าเข้าศูนย์ได้เลยนะครับไม่ต้องหาเป้นะเข้าศูนย์โดยตรงนะครับบอกเลยว่าแถมให้มูลค่าเป็นแสนครับแถมให้คุ้มนะครับจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ไม่ควรพลาดครับใครหากระบะแคปสูงเกียร์ออโต้ทักหาเป้โทรหาเป้ได้เลยครับก็วันนี้จัดให้นะครับรถสวยรถเดิมแบบนี้ติดต่อหาเป้ได้นะทั้งเบอร์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ให้ไว้หมดแล้วนะครับด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับอย่าลืมทักมาโทรมานะครับและยังมีรถอีกหลายคันเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนี่แบบละเอียดเลยนะครับมีเยอะนะครับทุกแบบสไตล์นะจัดได้ฟรีดาวน์ทุกอาชีพทุกจังหวัดด้วยนะครับวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านครับ